วันพระนี้ขอให้คนเกิดปีชวดฟังให้จบก่อนนะครับ เพราะคลิปนี้ไม่ใช่จะทำงานกับทุกคน แต่ถ้าคุณเกิดปีชวด นี่คือสัญญาณที่ฟ้าส่งให้คุณจริงๆ และผมจะพูดตรงๆเลยว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดวงการเงินของคนปีชวด มันกำลังเปิด แต่ในขณะเดียวกัน มันก็มีรูรั่วที่ทำให้เงินหายแบบไม่รู้ตัว และรูรั่วนั้นไม่ได้มาจากโชคร้าย แต่มาจากสามสิ่งที่คนปีชวดทำพลาดกันเอง ถ้าคุณยังทำอยู่ เงินจะรั่วทั้งเดือน ทำงานเท่าไหร่ก็เหมือนไม่พอใช้ แต่ถ้าคุณหยุดได้วันนี้ หลังจากนี้เงินจะเริ่มนิ่ง แล้วค่อยๆไหลเข้า ก่อนเข้าสามข้อห้าม ผมอยากให้คุณทำอย่างหนึ่งก่อน พิมพ์คำว่า รับเงินไว้ในคอมเมนต์ เหมือนเป็นการยืนยันกับตัวเองว่า ปีนี้คุณจะไม่ปล่อยให้เงินรั่วอีกต่อไป และถ้าคุณฟังแล้วตรง อย่าเก็บไว้คนเดียว แชร์ให้คนปีชวดอีกหนึ่งคน เท่ากับคุณได้ส่งทางดีให้กันครับ ข้อห้ามที่หนึ่งใหญ่สุด ห้ามให้ยืม ค้ำประกัน หรือช่วยเกินตัว ข้อห้ามข้อแรก ถ้าคุณเป็นปีชวด วันนี้วันพระห้ามทำสิ่งนี้เด็ดขาด คือการให้คนยืมเงิน หรือช่วยเกินตัว แม้แต่คำว่าค้ำประกัน รับปากแทน เดี๋ยวช่วยเอง ผมบอกเลย ปีนี้ดวงคนปีชวดเหมือนน้ำจะเต็มแก้วแล้ว แต่พอคุณไปช่วยคนอื่น แก้วคุณจะมีรูรั่วทันที และสิ่งที่แย่คือ คนปีชวดมักใจดี ใจอ่อน เห็นคนลำบากแล้วสงสาร แต่ปีนี้ฟ้าไม่ได้ให้คุณมารับกรรมแทนคนอื่น ฟ้าให้คุณรวย จำไว้นะครับ ปีนี้ฟ้าให้คุณรวย ไม่ใช่ให้คุณรวยแล้วไปแบกคนอื่น ถ้าใครมายืมให้ใช้ประโยคนี้เลยครับ ตอนนี้ฉันต้องจัดการเงินของตัวเองก่อน ถ้าพร้อมเมื่อไหร่จะช่วยเท่าที่ช่วยได้ พูดสุภาพแต่ชัด ไม่ต้องรู้สึกผิด เพราะถ้าคุณช่วยผิดคน เงินคุณจะรั่วแบบหายทั้งก้อน แล้วคนปีชวดจะเครียดหนักมาก ข้อห้ามที่สอง ห้ามพูดคำดึงเงินออก คำพูดทำเงินรั่ว ข้อห้ามข้อที่สองเป็นสิ่งที่หลายคนไม่เชื่อ แต่คนปีชวดโดนหนักสุด คือคำพูดบางคำที่คุณเผลอพูดทุกวัน แล้วมันเหมือนเป็นการสั่งเงินให้ออก เช่น ไม่มีเงิน จน เงินไม่พอ เดี๋ยวค่อยว่ากัน หาเท่าไหร่ก็ไม่พอ ผมไม่ได้ให้คุณหลอกตัวเองนะครับ แต่ฟังดีๆ ปีชวดเป็นปีที่คำพูดแรงมาก พูดแบบไหน จิตคุณจะไปแบบนั้น แล้วการตัดสินใจการเงินคุณจะพังแบบไม่รู้ตัว วันพระนี้ให้คุณเปลี่ยนคำพูดใหม่ แทนที่จะพูดว่าไม่มีเงิน ให้พูดว่า ตอนนี้ฉันกำลังจัดระบบเงินใหม่ แทนที่จะพูดว่า หาเท่าไหร่ก็ไม่พอ ให้พูดว่า เงินกำลังไหลเข้ามาทีละทาง แค่เปลี่ยนคำพูด คุณจะเริ่มเลือกสิ่งที่ถูกทาง ลดพลาด ลดรั่ว แล้วเงินจะเริ่มนิ่งขึ้นทันที ข้อห้ามที่ สาม ห้ามใช้เงินตามอารมณ์ตอนกลางคืน รูรั่วเงียบ ข้อห้ามที่ สาม เป็นรูรั่วที่คนปีชวดโดนที่สุด คือการใช้เงินตอนกลางคืน โดยเฉพาะหลังสองทุ่ม หลายคนชอบกดสั่งของ ซื้อของปลอบใจ เติมเกมเติมแอป โอนแบบไม่คิด หรือจ่ายเพราะกลัวคนไม่พอใจ นี่คือรูรั่วเงียบ ไม่ใช่ทีละเยอะ แต่มันสะสมจนเงินหายแบบงงๆ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คนปีชวดมีเกณฑ์เงินเข้า แต่ถ้ายังใช้เงินแบบอารมณ์นำ เงินก้อนจะกลายเป็นเงินผ่านมือ เพราะงั้น วันพระนี้ให้คุณทำกฎข้อหนึ่งทันที หลังสองทุ่ม ห้ามซื้ออะไรที่ไม่จำเป็น ถ้าจะซื้อให้รอพรุ่งนี้ตอนเช้า คุณจะตัดสินใจได้ดีขึ้น สิบ เท่า วิธีปิดรูรั่วแบบเร็ว บวกเสริมมงคลวันพระ ต่อไปคือวิธีปิดรูรั่วสำหรับคนปีชวด คืนนี้ก่อนนอนให้ทำสามอย่างนี้ ลบแอปที่ทำให้กดซื้อบ่อย หรือออกจากระบบ ตั้งโอนออมวันละ สองร้อยถึงห้าสิบ บาท เล็กๆ แต่แรงมาก พูดคำนี้เบาๆ สามครั้ง เงินของฉันกลับมาหาฉัน เงินของฉันนิ่งและไหล เงินของฉันเปิดทางแล้ว ทำแค่นี้เหมือนคุณปิดรูรั่วแล้วเปิดท่อรับเงิน ใช่ครับ ทำแค่นี้เหมือนคุณปิดรูรั่วแล้วเปิดท่อรับเงิน แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ หลายคนทำแล้วยังไม่เห็นผล ไม่ใช่เพราะคาถาไม่จริง แต่เพราะคุณยังมีสิ่งเดียวที่ทำให้เงินติดอยู่ และสิ่งนั้นไม่ใช่ดวง ไม่ใช่โชค ไม่ใช่กรรมเก่าอย่างเดียว แต่มันคือพลังงานที่คุณส่งออกไปตอนคุณจับเงิน คนปีชวดฟังตรงนี้ให้ดี เพราะนี่คือสิ่งที่คนรวยจริงเขาทำกัน และคนจนเขาไม่รู้ตัวว่าพลาดตรงนี้ คนปีชวด เงินจะกลับมาหาคุณไวเมื่อคุณทำสามอย่างนี้ หนึ่ง คือปิดคำสาปของตัวเองด้วยคำพูดใหม่ ก่อนหน้านี้คุณเคยพูดคำไหนกับตัวเองบ่อยที่สุด ทำไมฉันไม่มีเงิน หาเท่าไหร่ก็ไม่พอ ชีวิตฉันมันติด เงินฉันไม่เคยเหลือ คุณรู้ไหมครับ คำพวกนี้มันเหมือนคำสาปเงียบ มันไม่ได้ทำให้เงินหายทันที แต่มันทำให้คุณเริ่มมองไม่เห็นโอกาส และคนปีชวดเป็นคนที่พลังคำพูดแรง พูดอะไรมันเหมือนฝังลงในดวงเลย ดังนั้น คืนนี้หลังคุณพูดสามประโยคนั้นแล้ว ให้คุณปิดคำสาปด้วยประโยคนี้อีกหนึ่งรอบ ฉันอนุญาตให้เงินไหลเข้ามาในชีวิตฉัน ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง ฉันจะรวยแบบไม่ต้องแบกใครอีกแล้ว พูดช้าๆ เหมือนพูดกับชีวิต เพราะคนปีชวดหลายคนยังจนไม่ใช่เพราะทำไม่ได้ แต่เพราะในใจลึกๆ เขายังไม่อนุญาตให้ตัวเองรวยจริงๆ สอง ทำหนึ่งสิ่งก่อนนอน ให้เงินจำทางกลับ ฟังนะครับ เงินมันเป็นพลังงาน และพลังงานมันจำทางได้ คืนนี้ก่อนนอนให้คุณทำหนึ่งอย่างง่ายมาก เปิดกระเป๋าเงิน หรือเปิดบัญชีธนาคาร หรือดูเงินสดที่มีอยู่ แล้วพูดกับเงินดีๆ ขอบคุณนะที่ยังอยู่กับฉัน ต่อจากนี้เราจะเพิ่มขึ้น เราจะไม่รั่วอีกแล้ว บางคนฟังแล้วจะขำ แต่ผมบอกเลย นี่คือเคล็ดลับของคนที่เงินไหลเข้าจริง เพราะคนส่วนใหญ่ เวลามีเงินน้อยจะเกลียดเงิน ไม่อยากเปิดดูบัญชี ไม่อยากมองกระเป๋าสตางค์ เครียดทุกครั้งที่เห็นยอดเงิน และนั่นแหละครับ คือการไล่เงินออกแบบไม่รู้ตัว คืนนี้แค่ทำให้เงินรู้ว่า คุณไม่รังเกียจมันแล้ว เงินมันจะเริ่มกลับมาหาคุณเอง สาม ปิดรูรั่วด้วยกฎทองคำของคนปีชวด คนปีชวดมีข้อดีอย่างหนึ่ง คือเป็นคนขยัน หาเงินได้ ใจสู้ เก่ง แต่มีข้อเสียหนึ่งอย่างที่ทำให้เงินรั่วมากที่สุด ใจอ่อนกับคนใกล้ตัว นี่แหละตัวการ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ฝาไม่ได้ให้คุณรวยเพื่อเอาเงินไปให้คนอื่น หรือเอาเงินไปซ่อมปัญหาของคนอื่น ฝากำลังให้คุณรวยเพื่อให้คุณยืนได้ด้วยตัวเองก่อน ดังนั้นให้คุณตั้งกฎทองคำไว้เลยครับ ช่วยได้คือช่วย ช่วยแล้วตัวเองพังคือไม่ช่วย นี่ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว นี่คือการรักษาโชค เพราะถ้าคุณช่วยจนตัวเองพัง สุดท้ายคุณจะช่วยใครไม่ได้เลย รอง สัญญาณว่าเงินกำลังกลับมาแล้ว อีกเจ็ดวันจากนี้ ถ้าคุณทำทั้งหมดที่ผมพูด ตั้งแต่คืนนี้ ภายในเจ็ดวัน คนปีชวดจะเริ่มเห็นสัญญาณแบบนี้ มีคนทักมาหาเรื่องงาน โอกาส หรือโปรเจกต์ มีเงินเข้ากระทันหันเล็กๆ เช่น คืนเงิน โบนัส หรือคอมมิชชั่น มีไอเดียหาเงินใหม่ๆโผล่มาเอง มีคนที่เคยกวนใจเรื่องเงินเงียบไป คุณเริ่มคิดเรื่องเงินแบบไม่เครียดแล้ว ถ้าเกิดสัญญาณข้อใดข้อหนึ่ง ให้รู้ไว้เลยครับ ท่อเงินกำลังเปิด และชีวิตการเงินคุณกำลังเปลี่ยนจริงๆ และก่อนจบ ผมอยากให้คุณทำอีกเรื่องหนึ่ง เพื่อล็อกพลังให้เงินอยู่กับคุณ คืนนี้ ก่อนนอนให้เอามือขวาวางที่หน้าอก หายใจลึกๆหนึ่งครั้ง แล้วพูดสามประโยคเดิมของเราอีกครั้ง แบบช้า ชัด นิ่ง เงินของฉันกลับมาหาฉัน เงินของฉัน นิ่งและไหล เงินของฉันเปิดทางแล้ว แล้วพูดต่ออีกหนึ่งประโยคที่สำคัญที่สุด ฉันจะรวยโดยไม่ต้องแบกใครอีกแล้ว นี่แหละครับ คือประโยคที่ตัดวงจรเงินรั่วของคนปีชวดได้จริง ถ้าคุณเป็นปีชวด และฟังมาถึงตรงนี้ ให้พิมพ์คำว่า เงินกลับมาแล้ว ไว้ใต้คลิปนี้ครับ เพื่อให้พลังมันทำงานต่อกับคุณ